สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ หลังจากที่ไปเก็บเห็ดมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทำความสะอาดเรียบร้อยต้มเนาะค่ะเนาะ หม้อนี่ต้มไปแล้วว่าจะแกงค่ะ เป็นเห็ดรวมเนาะค่ะเนาะ เห็ดดิน เห็ดแดง เห็ดอ่า ผึ่งเนาะค่ะ รวมกัน อันนี้ดอกใหญ่ๆแน่กะสิล้างทำความสะอาดต้มคือกัน ใส่เกลือแล้ว แล้วก็สิมาย่างให้มันหอมค่ะพี่น้อง สิไปเฮ็ดป่นเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ต้มไว้ เห็ดผึ้งแม่มดนั่นแหละค่ะ เห็ดสีแดงๆนี่ สรุปแล้วกินได้เนาะค่ะเนาะ Ammy บ่ตายจ้ะ <laughs> อ่ะ อ่า กินไปแล้วเมื่อคืนนี่กินหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งค่ะ ในหนังสือก็บอกว่ากินได้อยู่ค่ะเนี่ย อ่า ต้มให้สุกซะก่อนเพิ่นว่า แล้วก็อย่ากินกับแอลกอฮอล์เนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บค่ะ รสชาติก็สิเป็นแบบ นึบๆ เป็น จั่งใดล่ะ กรอบๆ แซ่บค่ะ ลองเบิ่งค่ะ คันผู้ใดอยากกินเนาะ แต่ว่าคันผู้ใดอาธาตุอ่อนก็ย้านก็ระวังเอา บ่แนะนำเนาะจ้ะเนาะ Ammy ก็สิต้มเนาะ ต้มทำความสะอาด แล้วก็เทน้ำถิ่มน้ำหนึ่งหรือว่าสองน้ำเนาะ มื้อวานนี้อ่า เทสองน้ำค่ะ มื้อนี้สิเทน้ำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ต้มให้มั่นใจว่าสุกคักๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จั่งเอามาแกงค่ะ ลมก็เย็นเย็นค่ะ หาเก็บผักไปใส่ป่นเห็ดก่อนค่ะพี่น้อง สาระแหน่เนาะค่ะ สวยๆเลยค่ะ ต่อโดยใบแมงลักจ้ะ กำลังจะเหียนหมดแล้วค่ะ ซุมื้อนี้กินดีค่ะ กินแต่เมนูเห็ดก็เลยใส่ใบแมงลักหลายเนาะค่ะเนาะ เกิดนำบ่ทันค่ะ <coughs> แต่ว่าแกงยามใด Ammy ก็สิใส่เป็น อ่า ถ้วยพุ่นละค่ะ นี่ค่ะ เก็บไปแล้วใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ อ่า อีหยังนี่ ใบสะระแหน่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเก็บใบผักชีใบเลื่อยค่ะ ชีใบเลื่อยนี่ Ammy อ่า กำลังเพาะเมล็ดเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่า คันเกิดนี่ Ammy สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าเพาะจั่งใดเนาะพี่น้อง มีส่ำนี้ล่ะค่ะ ปีนี้ โอ้ย งามคักค่ะ หอมหอม นี่ล่ะค่ะ ใส่ส่ำนี้พอค่ะ ประหยัดกินย่านมันเบิดเนาะค่ะเนาะ ผักแพรวพร้อมจ้ะ จ้ะ ตอนนี้ย่างเห็ดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปป่นเนาะค่ะเนาะ รอให้เย็นจักหน่อยค่ะ ตอนนี้ Ammy ต้มเห็ดแล้วก็เทน้ำถิ่มแล้วเห็ดผึ้งเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เอามาแกงรวมกันกับเห็ดอ่าดินเห็ดแดงเนาะค่ะเนาะ ก็จะบ่สวยปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็กินได้เนาะ เดี๋ยวงวดหน้าจะไปเลือกเอาแต่ดอกน้อยๆจ้ะ มาแกง งวดนี้เอามาลองเบิ่งซะก่อน แซ่บค่ะ ติดใจแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเก็บเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าจะมีเห็ดอีหยังให้เก็บแหน่จั่งมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าเห็ดป่าอิตาลีก็มีนำเนาะจ้ะเนาะ อืม นี่ล่ะค่ะ เก็บแล้วก็แกงกินเลยค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ หอมๆเลยบัดนี้ อืม เรียบร้อยค่ะ ซิมเบิ่งแล้วแซ่บค่ะ ใบแมงลักรอบสุดท้าย อืม หอมค่ะ ขอซิมอีกจักหน่อยค่ะพี่น้อง อืม แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ อืม
จ้าเดี๋ยวมาเก็บกุ้ยช่ายนำกันค่ะพี่น้อง กุ้ยช่ายเอาไปเฮ็ด อ่าส้มผักแน่แล้วก็สิเอาไปนึ่งเนาะค่ะมื้อนี้ นึ่งกับข้าวเหนียวค่ะ กุ้ยช่ายอ่อนๆค่ะ สวยๆค่ะ นี่แหละค่ะ ได้แล้วค่ะงามคักงามแน่จ้ะ
จ้ะข้าวเหนียวของเฮาก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะใส่ผักลงไปค่ะเอาไปนึ่งเนาะค่ะเนาะ กุ้ยช่าย จากสวนสดๆค่ะปิดฝาไว้จักหนึ่งนาทีเนาะค่ะเนาะ สุกเรียบร้อยจ้า ป่นเห็ด เรียบร้อยจ้ะนี่นะคะ โอ้ย หอมห่วยๆค่ะ ซิมรสชาติเติมปลาแดกน้ำปลาเครื่องหอมลงไป สุดยอดจ้ะ มาจะมาเบิ่งกันค่ะ อืมมื้อนี้มีแต่เมนูไดเอทไดเอทเนาะค่ะเนาะ ป่นเห็ดแกงเห็ดจ้ะ อืม ข้าวเหนียวกำลังจะสุกค่ะเดี๋ยวจะมากินข้าวนำกันค่ะ อืม นี่แหละค่ะ เมนูเลิศหรูในต่างแดนจ้ะ จ้าตอนนี้กับข้าวของ Ammy ก็แล้วคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า เมนูเห็ดเห็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดรวมเห็ดผึ้งแม่มดเนาะค่ะเนาะ อ่า หนึ่งผักลวกผักจ้ะผักสดผักหนึ่งเนาะกินกับลาบกับป่นจ้ะ นี่ ป่นเห็ดพระเอกของเราในวันนี้เนาะค่ะโอ้ย เบิ่งค่ะ ใส่เครื่องหอมหอมหอมค่ะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ จ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง หลังจากเฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะป่นเห็ดพระเอกของเฮาค่ะ เมนูนี้ Ammy มักกินหลายค่ะ ป่นเห็ดแกงเห็ดเป็นเมนูที่โปรดปรานเนาะค่ะ หาเห็ดมาได้ยามใดก็ต้องกินเมนูนี้ค่ะ อ่ะ มาค่ะบ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าค่ะ ลองซิมป่นเห็ดค่ะพี่น้องอืมคำใหญ่ๆค่ะ อืม อืม แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง กับหนึ่งผักฮ้อนๆอืมกรอบๆหนึ่งมาโดนค่ะ อืม มาเบิ่งป่นเห็ดเอาแกงเห็ดค่ะพี่น้องบัดนี้ แกงเห็ดผึ้งแม่มดค่ะ สูตรนี้ต้องต้มน้ำถิ่มซะก่อนน้ำหนึ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นตาย้านอีหลีสีมันแดงๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคันเฮาต้มแล้ว มันจะบ่มีสีแดงเลยค่ะก็สิกลายเป็นสีเหลืองหรือว่าสีขาวตามที่เห็นนี่แหละค่ะนี่ อืม อืม อืมแซ่บค่ะ อืมอืม สิกัดฮอดปากเจ้าของพี่น้อง อืมฟังเสียงหยัง กรอบลืดลืดลืด คือตับงัวตับควายตับหมูนี่แหละค่ะพี่น้อง อืม หอมค่ะ รสชาติหอมหวาน ติดใจค่ะ เดี๋ยว คันว่างๆสิไปเก็บอีกอยู่จ้ะสิเอาแต่ดอกอ่อนๆเนาะจ้ะบัดนี้ อืม อืม แซ่บแซ่บค่ะ เนาะเขาก็ติดมือค่ะ จ้ะพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะคลิป Ammy ก็จะเป็นคลิปแบบบ้านๆเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิถ่ายคลิปให้ลง ลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนค่ะ อ่า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีอ่าคำถามอีหยังก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าแนะนำเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ